Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผม แน่นอนว่าต้องมีรถสวยๆนะครับ มารีวิวคุณลูกค้าได้ชมการเป็นประจำนะครับผมสำหรับวันนี้บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถเก๋งแบบแฮชแบ็ก5ประตูไว้ใช้ ห้ามพลาดคิวนี้เลยนะครับผมเพราะว่ารถวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยหล่อแต่งเต็มระบบอย่างแน่นอนนะครับผมที่สำคัญคือราคาสุดแสนจะประหยัดเลย ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วผมกล้าฟันธงเลยว่าคันนี้ถูกที่สุดแล้วนะผมเพราะว่าเราขายเอาใจคุณลูกค้าจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย นั่นคือเจ้า Toyota Yaris 1.2J ปี 2016 สุดหล่อคันนี้ครับผม และนี่คือเจ้า Toyota Yaris 1.2J ปี 2016 สุดหล่อคันนี้บอกเลยว่าราคาสุดแสนจะพิเศษเลย รถใหม่ป้ายแดงนะผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะผม วันนี้นะเราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย คันนี้สุดหล่อคันนี้นะ เราขายกันเพียง 319,000 บาทนะผมบอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหน เดี๋ยวตามมาชมคลิปกันเลยครับผมมาตามมาดูกันเลย นี่คันนี้ Toyota Yaris เป็นไงสีดำเหมาะมากสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูที่โฉบเฉี่ยวสวยงาม มีสไตล์นะเป็นของตัวเอง วัยรุ่นนี่บอกเลยว่าเหมาะมากนะ ตัวนี้เป็นสีดำนะ สีดำจากโรงงานเลย คันนี้มีเก็บสี 1 ชิ้น คือสีฝากระโปรงนะครับผม ฝากระโปรงเก็บงานมา 1 ชิ้นนะครับผม แต่รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ เก็บริ้วรอยขีดข่วนแค่นั้นเองนะครับผมนะนอกนั้นก็เดิมจากโรงงานสวยๆเลย คันนี้บอกเลยว่ารถมือเดียวด้วยนะ มือเดียวลำดับที่ 1 เลยนะ ตัวนี้สีเดิมจากโรงงานมีเก็บฝากระโปรง 1 ชิ้น ด้านหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับผม ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบธรรมดานะครับผม เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับผม ตัวนี้นะ ไฟหน้าก็จะเป็นดวงใหญ่ โคมใหญ่มีโครเมียม ไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นเกรด J นะ ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับผม แต่ถ้าอยากได้เราจัดให้ได้นะครับผมกระจังหน้าตัวนี้เป็นสีดำหมดเลยนะ เพิ่มความดุดันเข้าไปนะ ก็ถือว่าหล่อดีนะ ถ้าเป็นในเกรดตัว E เนี่ยก็จะมีเป็นสีอะคริลิกนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัว J ก็เป็นสีดำสวยเลยนะ โลโก้โตโยต้าใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะ สวยๆเลยคันนี้นะใครที่ชื่นชอบรถสไตล์นี้ห้ามพลาดเลยคันนี้นะครับผมนี่ สวยงามนะนี่บอกเลยว่าสวยจัดเลยคันนี้นะเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังหารถรุ่นนี้ไว้ใช้อยู่นะ 319,000 บาทนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะนี่ด้านข้าง ตัวนี้เราเปลี่ยนล้อแม็กให้ละ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะแม็กใหม่ป้ายแดงเลยนะแม็กใหม่แกะกล่องเลยคันนี้นะแม็กสวยเลยนะเป็นแม็กรุ่น X Series นะผมแบบ 6 ก้านนะผมสีดำกึ่งเงานะครับผมด้านในเป็นสีแดงนะตัวนี้มาพร้อมกับยางแบบดีสโตนด้วยดีสโตนนะครับผมนี่ยางแบบดีสโตนสวยๆเลยนะยางก็ปีใหม่ๆเลยนะครับผมตัวนี้ขนาดหน้ายาง 195 50 R15 นะครับผมนี่ สวยๆเลยยางปี 2020 นะครับผมมา สำหรับด้านข้างนะตัวนี้แบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผมเห็นได้ชัดว่าดีไซน์ด้านข้างเนี่ยโฉบเฉี่ยวสวยงามที่สำคัญคือคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะโหลดมาพอดีเลยนะครับผมล้อเนี่ยพอดีกับซุ้มเลยนะผมไม่ติดซุ้มจนเกินไปนะผมสวยงามมากและรถก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะแบบว่ากำลังหล่อพอดีเลยตัวนี้นะด้านข้างก็ติดฟิล์มกรองแสงให้นะครับผมแบบประหลอดด้วยนะครับผม 40-60% นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับกันศาสตร์นะกันศาสตร์คู่ตัวเลยนะครับผมตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะครับผมนะสวยๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูสีกันว่าคันนี้เดิมขนาดไหนนะผมเดี๋ยวตามเลยนะตัวนี้อย่างที่บอกว่ามีเก็บสีฝากระโปรงชิ้นเดียวนะนอกนั้นเดิมหมดนะครับผมตัวนี้นะมา ดู แผงกระดูกงูข้างประตูนะครับผมนี่ฮะ สวยเลยนะครับผมมา นี่ฮะไล่ได้เลยนะครับผมตัวนี้จุดแต้มจุด stopper เดิมนะครับผมตัวนี้นะ สวยๆเลยนะครับผมนี่ให้ดูเลยว่าเฮ้ยสีมันเดิมจริงอะไรจริงนะครับผมตัวนี้นะรอยอาร์คเดิมจากโรงงานมีอยู่ครบเลยนะครับผมน็อต ประตูหน้านะผมไม่ขยับเลย น็อตประตูหน้าไม่ขยับสีเดิมสวยนะ แจ๋วๆเลยนะผมนะคันนี้นะบอกเลยว่าสีเดิมสวยรับรองเลยว่าคันนี้เนี่ยถ้าจุด mark รอยอาร์คเดิมอย่างนี้เนี่ยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักอย่างแน่นอนนะครับผมมาเดี๋ยวเราดูด้านข้างกันต่อนะครับผมดูด้านข้างฝั่งห้องผู้โดยสารกันต่อนะครับผมว่าสีเดิมสวยขนาดไหนนะครับผมมาเดี๋ยวแกะให้ดูนะ อึ๊บ นี่เปิดกันโชว์ไปเลยนี่ครับผมนี่ รอยอาร์คเม็ดอาร์คเดิมเลยสวยเลยนะครับผมเนียนตาเลยนะครับผมสวยๆเลยเม็ดอาร์คนี่บอกเลยว่าไม่มีขยับไม่มีทำสีแน่นอนรับประกันเลยว่ารถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับผม น็อตประตูหลังนะครับผมไม่เคยแกะเลยสวยมากนะ สวยเดิมน็อตเคลียร์นะครับผมบอกเลยว่าสวยๆเลยนะผมคันนี้นะนี่รถสวยเดิมพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะผมเดี๋ยวเราดูด้านท้ายรถกันต่อนะผมเดี๋ยวตามมาเลยมาเรามาดูด้านท้ายรถกันต่อนะครับคันนี้นะเป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถเปิดประตูด้านหลังได้นะครับผมรถด้านหลังก็สวยเดิมแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะไฟท้ายนะดวงใหญ่มากนะผมไฟท้ายดวงใหญ่แบบ LED นะครับผมตัวนี้นะมีไฟเบรกไฟถอย ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะผม อันนี้มีฟินด้วยนะ Toyota เขาชอบทำฟินมานะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Vios Yaris เนี่ยมีฟินตามหลักกลศาสตร์ด้วยนะผมทำให้รถมีแอโรไดนามิกนะ ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะ รถสวยเดิมมากนะ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ Toyota นะ ตัวหนังสือคำว่า Yaris นะ ตัวนี้สวยมากเลยนะ ไฟทับทิมอีก 2 จุดนะครับผม ตัวนี้ฟิล์มประหลอด มี ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะ ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์นะ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะผมเดี๋ยวเรามาดูความเดิมด้านท้ายรถกันนะครับผมมา เปิดให้ดูเลยนะ บอกเลยว่าโหด้านท้ายนี่ยิ่งสวยเลยนะผมด้านท้ายนี่รับประกันเลยว่าไม่มีชน ไม่มีแกะนะน็อตไม่ขยับนะอ่ะดูน็อต ฝากระโปรงท้ายก่อนนะน็อตไม่ขยับเลยนะครับน็อตเคลียร์เลยนะ หัวน็อตเคลียร์ไม่มีรอยขันเลยนะ จุด รอยอาร์คเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานมีอยู่ครบเลยนะครับผมตัวนี้นะ สวยๆเลยนะนี่ น็อตโช้คฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะนะครับผมตัวนี้ ซ้ายขวาเหมือนกันเลย ด้านขวาก็เหมือนกัน หัวน็อตเคลียร์ไม่เคยแกะ นะครับรอย stopper นะครับผมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับผมตัวนี้นะ มาดูที่ท้องอ่างกันนะครับผมตัวนี้ เดิมนะครับผมซ้ายขวาเดิมหมดนะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับนี่ เดิมหมดนะครับผมนี่รอยเม็ดอาร์คเดิมมีอยู่ครบนี่โป๊เดิมจากโรงงานนะครับผมยางอะไหล่ไม่เคยตกพื้นนะครับผม นี่สวยเลยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานสวยๆเลยนะครับผมคันนี้นะมา แล้วคันนี้นะครับเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบในส่วนของการผจญภัยเที่ยวนะต้องการขนสัมภาระเยอะๆนะผมตัวนี้ก็สามารถขนสัมภาระได้นะเพราะว่าเบาะด้านท้ายรถเนี่ยสามารถพับได้นะครับเดี๋ยวจะพับให้ดูนะนี่ง่ายๆเลยกด2ปุ่มนี้ พร้อมกันนี่ พับเบาะได้นะผมคุณลูกค้าสามารถขนสัมภาระต่างๆได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นของต่างๆนะหรือว่าเป็นสาย ใช้งานนะต้องการรถไป ออกตลาดนัดนะขายเสื้อผ้านะคุณผู้หญิงก็ทำได้เลยนะนี่ขนของได้อย่างจุใจเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราดูออปชั่นภายในรถกันต่อเลยครับผมไปเริ่มจากภายในผู้โดยสารด้านท้ายรถก่อนนะครับผมตัวนี้ก็กว้างขวางมากนะครับผมคันนี้ก็เข้าออกได้อย่างสบายนะเพราะว่าเขาเอาซุ้มตรงกลางนะครับผมออกไปแล้วนะผมทำให้เราสามารถเข้าออกได้อย่างสบายนะครับผมตัวนี้เป็นแบบเบาะผ้านะเบาะก็ฟองน้ำยังแน่นๆอยู่เลยนะผมแบบใช้งานน้อยมากนะผมฟองน้ำยังแน่นอยู่เลยนะครับผมแล้วก็สะอาดเอี่ยมมากนะเป็นสีดำสลับ ลายสีน้ำตาลนะครับผมสวยๆเลยนะครับคันนี้นะบอกเลยว่าหูนั่งเนี่ยสบายมากนะเดินทางไกลนี่สบายเลยนะตัวใหญ่ๆก็นั่งได้ประมาณสัก 3-4 ท่านเลยถ้าตัวเล็กๆก็ประมาณ 4-5 ท่านนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในฝั่งคนขับกันนะครับผมโอเคครับผมเรามาดูออปชั่นภายในฝั่งคนขับกันนะครับบอกเลยว่าออปชั่นคันนี้เนี่ยให้มาเต็มมากเลยเริ่มจากแผงประตูก่อนเลยนะครับตัวนี้แผงประตูเป็นสีดำนะครับผมสีดำสวยเลยนะครับตัวนี้นะเป็นระบบแบบไฟฟ้านะผมปรับพับไฟฟ้านะผมตัวนี้นะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับผมส่วนออปชันภายในก็ทำมาได้อย่างสวยงามเลย ตัวนี้คอนโซลก็ทำมาได้อย่างพอดีนะครับผมไม่บังวิสัยทัศน์ในการขับขี่จนเกินไปนะพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะหุ้มหนังแบบ4ก้านนะครับผมมาพร้อมกับแอร์แบ็กนะถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับผมมีตรงพวงมาลัย1ลูก ฝั่งผู้โดยสารอีก1ลูกนะครับผมตัวนี้นะสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเล่นแบบวิทยุ CD MP3 นะครับผมเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะแอร์เป็นแบบระบบ manual นะปรับอุณหภูมิที่มือนะครับผมแอร์แบบ manual นะปรับอุณหภูมิที่มือ และคันนี้นะจะเป็นเกียร์แบบ CVT นะครับผมเป็นเกียร์แบบเกรดไทยขั้นบันไดนะผมใส่เกียร์ได้อย่างแม่นยำเลยนะครับตัวนี้นะสวยๆเลยนะครับผมออปชันภายในนี่บอกเลยว่าสวยงามมากนะผมใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานคือบอกเลยห้ามพลาดนะคันนี้นะเลขไมล์นะวิ่งเพียง 60,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมนี่ฮะไมล์ 60,000 กิโลเท่านั้นไมล์จริงไมล์แท้อย่างแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าออปชั่นครบๆเลขไมล์น้อยๆนะและคันนี้นะครับผมเป็นรถลำดับแรกลำดับที่ 1 เลยนะครับผมนะบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์แล้วก็ออปชั่นภายในกันต่อนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์แล้วก็ห้องเครื่องกันว่าคันนี้จะสวยเดิมขนาดไหนครับเดี๋ยวตามมาเลยนะผม สำหรับเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะผมจะเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินนะผม Eco Car นะแบบ 4 สูบเลยนะผม 4 สูบ 16 วาล์ว 86 แรงม้านะครับผมให้อัตราเร่งที่ดีประหยัดน้ำมันนะครับผมตัวนี้ยังเป็นในโหมดของ Eco Car อยู่นะครับผมแต่ว่าจะเป็นในเครื่องยนต์ของ 4 สูบเลยนะครับผมก็เครื่องยนต์เดิมๆนะคันนี้นะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับผมส่วนห้องเครื่องเรามาดูกันนะครับผมตัวนี้นะอย่างที่บอกว่าฝากระโปรงมีรอยแกะทำสีนะครับผมนี่ฝากระโปรงรอยแกะทำสี แต่น็อตแก้มนะครับผมน็อตแก้มน็อตคานนะครับผมเดิมสนิทเลยนะครับผมน็อตแก้มด้านในนะครับผมน็อตคานนะเดิมสนิทเลยคอจิ้งหรีดเดิมนะนี่ฮะ จุดอาร์คนะรอยอาร์คเดิมจากโรงงานเลยสวยๆเลยนะผมคานหน้าเดิมนะรอยสติกเกอร์เดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะสวยๆเลยนะครับผมด้าน ซ้ายก็เดิมนะครับผมน็อตเดิมแก้มเดิมนะไม่มีแกะเลยฝากระโปรงก็มีแกะทำสีชิ้นเดียวนะคันนี้ทำสีริ้วรอยขีดข่วนแค่นั้นนะครับผมรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับผมสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นประจำวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจัดโปรโมชั่นหนักมากสำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะผมผ่าน YouTube ผ่าน Facebook นะผมคันนี้ราคาเราบอกไปแล้วว่าเราขายเพียง 319,000 บาทใช่ไหมครับเท่านั้นยังไม่พอนะผมคันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลย ให้คุณลูกค้านะที่ดู YouTube ดูผ่าน Facebook นะครับผมคันนี้จัดไปเลยลูกค้าไม่มีประวัติฟรีดาวน์ทุกเงื่อนไขคันนี้ฟรีดาวน์ทุกเงื่อนไขนะผมฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 ไปปลายๆนะ7ปี84เดือนบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากนะครับผมฟรีดาวน์ยังไม่พอนะแถมผ่อนสบายด้วย 5,000 ไปปลายๆเท่านั้นเองนะครับผม7ปี84เดือนนะครับผมได้รถสวยๆแต่งเต็มๆแบบนี้ไว้ใช้งานเลย ลูกค้าประวัติดีถ้าไม่อยากค้ำเราโนค้ำได้เลยนะครับผมคันนี้นะฟรีดาวน์ไม่ค้ำผ่อน 5,000 ไปปลายๆโปรโมชั่นนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะผมได้รถสวยมือเดียว แต่งเต็มๆแม็กใหม่ยางใหม่ภายในออปชั่นเต็มแบบนี้เลขไมล์น้อยๆ 60,000 กิโล คันนี้เอาไปใช้กันในราคาที่สุดแสนจะพิเศษ มีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นที่จัดให้คุณลูกค้าได้นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผม จะได้นำรถสวยๆ มารีวิวคุณลูกค้าได้ชมแบบนี้กันนะครับผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ